คือเธอเป็นสาวเสียงใสนะคะ ร้องเพลงไพเราะมาก แล้วก็มาจากเป็นสาวใต้นะคะ สุราษฎร์ธานี มีพี่ชายหนึ่งคนทำงานที่ไทยนะคะ คุณพ่อเพิ่งเกษียณทำงานที่ไปรษณีย์ไทยนะคะ คุณแม่ก็ค้าขายและเป็นแม่บ้าน และน้องคนนี้นะคะมาเรียนที่แคนาดาตั้งแต่ปี 2018 นะคะ เข้าชั้นม .5 เกรด 11 นะคะ แล้วก็จบเกรด 12 เป็น high school ที่นิวตันนะคะเข้าเรียนต่อที่ Niagara College นะคะ ในสาย Marketing เป็น Co-op Program นะคะ แล้วก็เพิ่งจบหมาดๆเลย June 2023 นะคะ แล้วก็เริ่มทำงานในตำแหน่ง Social Media Marketing ที่ World Insurance Company นะคะ ก็ขอแนะนำ guest ท่านต่อไปค่ะ น้องไมลี่ค่ะ มนัชนกถนอมทรัพย์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องไมลี่ด้วยนะคะมอบไมค์ค่ะ จะร้องเพลงอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะ หรือว่าไมลี่ค่ะ ก็มานี่ตั้งแต่หนูจบม .4 ที่มอสุราษฎร์นะคะ แล้วก็ลาออกอะไรเรียบร้อย แล้วก็มานี่ตอนม .5 เกรด 11 ค่ะ แล้วก็ตอนแรกไม่ได้คิดเลยว่าจะเรียนแบบแล้วก็อยู่มานานขนาดนี้ คิดว่าจะกลับตั้งแต่เกรด 12 เรียนจบแล้วก็กลับไทย แต่ว่ามาอยู่จริงๆแล้วก็ชอบก็เลยขอพ่อกับแม่อยู่ต่อหลังจากจบหนูก็ดู college ไปหลายที่เหมือนกัน เพราะว่าใช่ค่ะ <laughs> หนูสมัครไป 5 ที่ มีที่ Humber สองที่เป็น Marketing หมดเลย Marketing หนึ่งอันไม่มี Co-op แล้วก็มี Marketing เป็น Co-op ด้วย แล้วก็Niagara สองที่ แล้วก็มี Centennial ก่อนจะรับว่าไปอยู่ที่ไหนนะคะ หนูก็ไปOpen House มาทั้ง Humber แล้วก็ Niagara แต่สุดท้ายก็ชอบ Niagara มากกว่า เพราะว่าสถานที่ Niagara Falls ด้วย แล้วก็เหมือนเขาจะมีโปรแกรมที่เป็น hands on มากกว่า ไม่ได้มีแค่แบบพวกทฤษฎีขนาดนั้น หนูก็เลยตัดสินใจเลือกไปอยู่ไนแองการาค่ะ ไม่ได้อยู่ตัวเมืองในโตรอนโตหลังจากนั้นก็ โอ้ระหว่างhigh school หนูได้ทำงานกับร้านอาหารไทย แล้วก็ได้ฝึกภาษาทั้งล้างจานทั้งเสิร์ฟ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีทำแมคโดนัลล์ก่อนกลับไทยช่วงโควิดด้วยค่ะ ก็เลยได้ฝึกภาษาเยอะมากๆพอกลับมาก็เริ่มเรียนออกปีหนึ่งเป็นช่วงโควิด หนูไปเรียนออนไลน์ที่ไทย1 ปีเต็ม ตอนนั้นก็ <laughs> ยากเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเฟรชชี่ด้วย ประสบการณ์ college ก็ไม่ได้มีเลย มีแค่เรียนออนไลน์ซูมแค่นั้นเลยค่ะ พอกลับมาปี2ก็ยังเป็นออนไลน์อยู่ <laughs> แต่หนูก็ย้ายไปอยู่ที่ไนแองการาค่ะทำงานกับStarbucks ระหว่างเรียนไปด้วยพาร์ทไทม์ออนไลน์ ช่วงปี3เพิ่งจะเป็นช่วงที่เขาเปิด campus หนูก็เลยได้ไปเจอเพื่อนที่คุยกันมา2 ปีไม่เคยเห็นหน้าเลย ก็ได้ เป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนกัน แล้วก็ โปรแกรมหนูเป็นโปรแกรม3 ปีค่ะ รวม co-op ด้วย ซึ่ง co-op หนูหาจาก college เลย college มี เว็บไซต์ ซึ่งเขาก็จะโพสต์ co-op ที่เขา เป็นสปอนเซอร์หรือว่าเป็น partner กับ college เขาก็จะโพสต์ให้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็สมัครสมัครไปเยอะมากๆ ทุกอย่างที่เป็น marketing เป็นโซเชียลมีเดีย ค่ะ ซึ่งก็ได้ตอบรับกลับมาหนึ่งที่เป็นSpark เป็น บริษัทสำหรับ entrepreneur อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ marketing digital marketing ประมาณ 8 เดือน แล้วก็เรียนปี 3 จบปุ๊บ หนูก็หลังจากได้transcript หนูก็สมัคร PWGP เลย Post Graduation Work Permit ค่ะ แล้วก็มันจะใช้เวลาประมาณ 1 เดือนประมาณนั้น ซึ่งได้กลับมาแล้วก็ ช่วงนั้นเป็นช่วงซัมเมอร์หนูก็ใช้เวลาเที่ยวก่อน <laughs> เที่ยวก่อนสักเดือน2 เดือน แล้วก็ค่อยหางานอย่างจริงจัง <laughs> ก็คือส่งเรซูเม่ไปทาง Indeed กับ LinkedIn เหมือนที่พี่นนท์บอกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้ตอบกลับมา ประมาณ3-4ที่ไปสัมภาษณ์ ซึ่งก็ มีผิดหวัง <laughs> แน่นอน แล้วก็ มีที่ล่าสุดค่ะ ที่ได้ไปสัมภาษณ์ที่ไนกาล่าที่ Verge Insurance ซึ่งก็ได้ตอบกลับมาเป็น job offer หนูก็เลย go for it, you know what, I come back, <laughs> go back to Niagara ก็คือเอาประสบการณ์ไว้ก่อน เพราะว่าหนูมีแค่ 8 เดือน co-op เท่านั้นเลย ซึ่งอาจจะสู้แบบพวกเมืองในโตรอนโตในมิสซิสซากายังไม่ค่อยจะได้ หนูก็เลยตัดสินใจไป เอาประสบการณ์ที่เมืองเล็กๆก่อนสักปี2 ปี ถ้าเรามีประสบการณ์3-4 ปีแล้วค่อยกลับมาแข่งกับเขาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ
ดีเลย เดี๋ยว สั้นๆ
เดี๋ยวเนื่องจากว่าวันนี้คือเราเริ่มต้นกันสายนิดนึงนะคะ แล้วก็อาหารเริ่มออกมาเริ่มมีกลิ่นแล้ว ทั้ง speaker เองทั้งคนที่นั่งอยู่ข้างนี่เริ่มจะแบบ หันกันลอกแรกแล้วนะคะ ก็เลยขอสั้นนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคำถามอาจจะถามกันต่อตอนทานข้าวหรือหลังจากเสร็จตรงนี้ก็ได้